แต่ไอ้คนเมาหนักเนี่ย
ครับ จะเอา
จะเอาเรื่องเมาสักพักหนึ่งเขาชักมีดออกมาเลย
อ่า เอาจริงดิ
เออชักหัวตัดออกมาเลยแล้วเขาจะวิ่งเข้ามาใส่เลยยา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 เขาบอกอย่างเงี้ยเบิ้มบอก
อ่า
ไม่ได้ใส่กูจะเอา
เทปช่างเลยนะ
พวกเราไม่มีของของของเนี่ย ไม่ได้พกกันมั้งถ้าจำไม่ผิดไม่มีกันเลยอ่ะ
ครับ ครับอ๋อ
ซัดเข้ากลางหลังเต็มที่เลย
เอาฟันเลยเหรอพี่
หัวตัดเป็นเหลี่ยมๆเงี้ย
อ่ามันจะมีปลายแหลมๆจิก
ปลายแหลมแม่งลงอ่ะ เขาบอกเกือบสองร้อยเข็มอ่ะ
กลางหลังเลยครับ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่กวดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเด็กช่างทีวีเก้าสิบนะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่กวดอินแปดสองก
ครับผม แปดสองกอครับแปดสองกอ
แปดสองกนะเป็นหนึ่งเทปที่พี่กวดมาเยี่ยม
มาเยี่ยมเยียนแล้วก็โคกันอยู่สองสามรอบแล้วก็เลยอ่าโอเคก็มาโคกันก็แล้วกันนะครับเรามาเจอกันแล้วก็ว่ากันไป
มาเยี่ยมช่องนะ เจอกันมาเจอ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน นะครับ
ก็ต้องบอกก่อนว่าพี่กวดเนี่ยเคยมาออกช่องผมไปแล้วครั้งที่แล้วที่พาไป
ใช่ใช่มามาเป็นไกด์มาเป็นไกด์รอบนั้นรอบนั้นเรามาเป็นไกด์
ร้านลุงโป่ง ร้านลุงโป่ง
พาไปทัวร์ร้านลุงโป่งใช่ใช่
ทัวร์อินใช่ไหมพี่
ทัวร์ทัวร์ทัวร์อิน
ก็มีคนดูอยู่นะเยอะอยู่นะเทปนั้นสนุกสนาน
ก็ก็ก็ว่ากันไปนะ
พอดีว่าเทปนั้นเนี่ยไม่ได้สัมภาษณ์พี่กวดเป็นกิจจลักษณะ
ครับผม
ใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ยเด็กช่างทีวีเก้าสิบก็อยากจะคุยกับพี่กวดเป็นกิจจลักษณะเลย
ครับยินดีครับยินดียินดียินดี
ถามถามพี่กวดหน่อยเรียนอินรุ่นไหนอะไรยังไงพี่ตอนนั้น
เอ่อเรียนอินปีพศสองห้าสามห้า
ครับพี่
สองห้าสามห้าเรียนรอบบ่ายอะเนาะเรียนรอบบ่ายเข้า
ครับ
เข้ามาเทอมสองเพราะว่าโดนเชิญออกจากที่เก่าที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครในช่วงกลางเทอมพอดี
ครับ ครับพี่
ก็เลยไม่อยากจะว่างไปไม่งั้นไม่ไม่งั้นจะต้องมาเรียนใหม่ปีสามหกอีกอะ
ครับ
พอดีว่าช่วงนั้นมันมีน้อง
ครับ
น้องชายเนี่ยเรียนรอบเช้าอยู่แล้วอะไรพวกเนี้ยก็เลย
ครับ
ก็เลยมันก็เลยโอนโอนเกรดมาได้เยอะอยู่แต่ก็นึกว่า ตอนมาตอนมาตอนนั้นน่ะนึกว่าจะจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะได้ขึ้นปีสองแล้วเปล่าต้องมาเรียนปีหนึ่งใหม่
ครับ เข้าปีหนึ่งใหม่เทอมแรกเลยพี่
<laughs> ไม่ปีหนึ่งใหม่ เทอมสอง
อ๋อเทอมสองอ๋อ
แล้วก็แล้วก็เทอมเกรดในเทอมแรกอ่ะเกรดในเทอมแรกก็โอนไป
ครับ
โอนโอนแล้วก็แล้วก็เรียนรายวิชาในเทอมสอง
ครับอ๋อ
ก็ประมาณนั้นก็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 ต้องก็ต้องมาเรียนในปีพศสองห้าสามห้า
ครับ
รุ่นสิบรุ่นสิบอ่ารอบบ่ายรอบบ่ายรอบบ่ายแต่ถ้า
รุ่นสิบอีรุ่นสิบรอบบ่าย
แต่ถ้าในรอบบ่ายเขาจะเรียกรุ่นผมว่าราตรีศูนย์สาม
ลาตีศูนย์สามเพราะอะไรครับพี่กวด
ราตรีศูนย์สาม ตั้งกันเองตั้งกันเองในในห้องตั้งกันเอง
ในห้องพี่เหรอครับ
ตั้งกันเองเมื่อก่อนเพื่อนๆเขาบอก อะไรวะชื่อราตรีศูนย์สามแม่งเชยอะไรอย่างเงี้ยเออพอพอนานๆเข้าใช่ป่ะนานเข้ามันก็กลับกลายว่า
อ่าฮะ เออ
ติดปากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเป็นราตรีศูนย์สามไปอะไรติดปากติดหูไป
อืม ติดปากติดหู ครับ
อะไรอย่างนั้นมีการทำเสื้อทำอาร์มเขียนเขินอะไรกันมากมายไปหมดก็ประมาณนั้นครับผมประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่าฮะ อ่ายุคพี่กวดนี่มีใครบ้างเพื่อนพี่อ่ะที่พอจะเอ่ยชื่อได้ไหม
เอ่อในแก๊งนะ
ในแก๊งในแก๊ง
ในแก๊งในแก๊งก็มีงู
ครับ
งูงูนี่เป็นรุ่นพี่
ครับ
สมัยมัธยมนะแต่มาเรียนห้องเดียวกันเป็นรุ่นพี่มากเลยนะรุ่นพี่ประมาณ
ครับ อืม ครับ
สามสี่ ปี
ครับ
งูนี่มาจากปิ่นมณฑลปิ่นเก้าปิ่นเก้าในในในชุดถงดังแล้วก็มี
ครับ ครับ
มีหนิงอีกหนิงก็เด็กสมุทรสาครเก่าก็เพื่อนกันนะแล้วก็
ครับ
จอนจอนก็เด็กสมุทรสาครช่างเชื่อมนะเทคนิคสมุทรสาครเทคนิคสมุทรสาครหลายคน
อืม ครับ
คร่าวๆก็หลายคนแล้วนั้นพอในช่วงปีสามหกเนี่ย
ครับ
คราวนี้มาเยอะเลย
ครับ
เด็กเทคนิคสมุทรสาครเซตผมอ่ะเซตเซตที่
อืม
เกเรเกเรตีรันฟันแทงโดนไล่ออกด้วยกันอ่ะแต่พวกนั้นมันยังไม่มา
ครับ
มันมันมาปีสามหกคราวนี้มากันเต็มเลยคราวนี้ก็ก็เลยรอบบ่ายแต่สองกรรอบบ่ายก็เลยเป็นแก๊งใหญ่ขึ้นมาเป็นแก๊งใหญ่ก็มีจากปีหนึ่งมีอยู่แปดคน
อืม แก๊งใหญ่เลยนะ ครับ
พอปีสอง พอเราขึ้นปีสองปีหนึ่งเข้ามาก็เพิ่มอีกเป็นสิบคนก็มีเกือบ เกือบยี่สิบอ่ะสิบห้าสิบหกคนนะ
ยุคนั้นเหรอพี่
รอบบ่ายถือว่าเยอะถือว่าเยอะถือว่าเยอะ
รอบบ่ายโอ้เยอะนะ เอ
<laughs> ถือว่าเยอะเป็นชุดบูมชุดบูมของรอบบ่ายเลยใช่ใช่แล้วก็
อ ชุดบูมใช่ไหมพี่
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนแปดสองกเนี่ยเขาจะเขาจะขึ้นกันที่ป้ายบางมะกอก
ครับ
อู่บางมะกอกนะแต่พวกผมเนี่ยปฏิวัติ
ครับครับ อ่า
มาลงบางมะแก้วจุดยุทธศาสตร์ใหญ่จุดยุทธศาสตร์ใหญ่ซึ่งเมื่อก่อนเทคนิคสมุทรสาครเขาจะยืนอยู่เดิมอยู่แล้วไง
ครับ ครับ ครับ
แต่คราวนี้พวกผมพวกผมเนี่ยศิษย์เก่าพวกผมก็ไปยืน
อืม อยู่เขาเหรอ
ไปยืนอยู่เขาน้องมันก็
อยู่กับเทคนิคสมุทรเหรอเอ้ยที่สมุทรสาครนะ
อ่าเทคนิคสมุทรสาครน้องมันก็เลยแบบอุ่นใจเพราะพวกผมเป็นรุ่นพี่มันอะไรมันแล้วบางทีก็ของเขิงขาดก็ยืมมัน
อืม
มีเรื่องมีราวอะไรเงี้ยใช่แล้วก็เลยกลับสายยี่สิบกันเยอะ
อืมยืมได้
ก็เลยเป็นที่มาว่า
อ๋อ
บางสถาบันอย่างอย่างกิโลเก้าเนี่ยเขาก็จะมีบูรณพลมีอะไรเนี่ยเขาก็จะงงๆว่าทำไมสมุทรสาครมากับอินบ่อยจังอะไรเงี้ยก็ก็ก็อินเป็นศิษย์เก่าเทคนิคสมุทรสาครก็เลยกลับพร้อมกัน
ครับ ครับ ถูกเด็ดเพราะว่า ออกจากสมุทรสาครมาเข้าอินมันก็เลยไปด้วยกันได้
ใช่ครับ ครับแล้วก็แล้วก็เด็กสมุทรสาครเดิมที่เป็นรุ่นน้องเราเนี่ยมันก็มันก็สนิทกับเรามันก็กลับพร้อมกับเราทุกแทบทุกวันอืมกลับสายยี่สิบก็เลย
ครับ ครับ อืมอืม
เด็กสมุทรสาครก็บางครั้งที่ไม่ไม่เจอพวกเราก็จะโดนกระหน่ำ <laughs> โดยพวกพี่เสื้อฟ้ามั่งอะไรมั่งก็โดนบ่อยโดนโดนหลังโดนบ่อย
โดนบูบ้างอะไรบ้างใช่ไหมอ่า
มีหลายเรื่องหลายราว
เอ๊ะแล้วถามนิดนึงฉายาพี่อ่ะไอ้ก่อสร้างกบฏเนี่ยได้มาไงอ่ะพี่กวด
เออจริงๆแล้วเคยพูดไปแล้วล่ะเคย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 เล่าให้ฟังในในอาชีวะทีวีอะไรนะเคยเล่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมาเล่าอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ ครับ ครับ
คือเมื่อก่อนเราทำ เราทำเว็บแพนทาวเว็บแพนทาวชื่อ
ครับ
อาชีวะสตอรี่
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องเล่าเก่าๆในยุคผมนี่แหละแต่เมื่อก่อนก่อนที่มันจะมี
ครับ ครับ
Facebook ก่อนที่มันจะมีอะไรพวกนี้มันมีมันมีเว็บไซต์ก่อนเราก็เคยไปเข้าเล่าเรื่องราวประสบการณ์แล้วก็ใช้
อืม
ผมก็เลยใช้นามปากกาว่าก่อสร้างกบฏซึ่งซึ่ง
ครับ
เขาเรียกว่าตั้งขึ้นมาออกแนวประชดประชันอันนี้เพราะว่าเขาเขามีบางที่ที่ก็บอกว่าเพราะว่า
อืม ครับ
อย่างโรงเรียนผมเนี่ยเป็นก่อสร้างเอกชนนึกออกว่าแล้วแล้วแล้วไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะลงกับ
ใช่ใช่
กับสถาบันใหญ่อะไรพวกนี้เออประมาณนั้นก็เลยเราก็เลยเขาก็เรียกว่ามึงพวกมึงไม่พวกกบฏ
อ่า ครับ
อะไรพวกนี้เราก็เลยบอกเออ
ครับ
กูกบฏก็ได้ <laughs> อย่างเงี้ย
ก็เลยเปลี่ยนชื่อนี้เลย
ก็เลย ก็เลยตั้งชื่อเป็นก่อสร้างกบฏแล้วแล้วก็ใช้ชื่อว่าอินดาราโลวาน่ามั่ง
อ๋อ อ่าฮะ
อินดาราโลวาน่าก็ก็หมายความว่าเป็นชื่อเฟซผมด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นชื่อในวงการปลา
ครับครับครับ อืม
ในวงการปลาสวยงามที่ผมที่ผมเลี้ยงที่ผมพอจะ
ครับ
มีชื่อกับเขาผมอยู่บ้างแต่ตอนนี้เงียบๆไปแล้วไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับเขาแล้ว
ก็คือที่มาที่ไปของว่าก่อสร้างกบฏ
จะประมาณนั้น
ยุคในพันทาวถ้าถ้าถามว่าเด็กยุค เก้าสิบ ที่เคยเล่นพันทาวเนี่ยจะรู้ฉายานี้ถ้าใครตามเข้าไปอ่าน
รู้รู้รู้มันมันมันมีหลายคนมันมันมีผมอย่างมันมี
ใช่ ครับ
รั้วเขียวแดงเนี่ยก็เป็นชาวสายหนึ่ง
พี่ชาวพี่ชาวอินสายหนึ่ง
นะชาวสายหนึ่งเอ่อบางนากมสามเนี่ยก็เป็นคุณวัดคุณวัดบูวัดบูยี่สิบ
อ่าวัดบู ครับ
ชื่นเก่าแต่ไม่แก่ชื่นเก่าแต่ไม่แก่ก็เป็นพี่ดาม
ครับ พี่ดาม
อ่าพี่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 ดามเขาก็เรียนทั้งอินทั้งชื่นเลย <laughs> แล้วก็
ครับครับ
หลายคนนะ
ที่ทำฉายาตอนนั้น
บาง เออมีผมจำได้แต่ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนในเฟซเขาหรือเปล่าเขาเขาไม่ได้มาออกตัวอย่างบางคนชื่อซันตาจากบางคนโนปิสิบสามอะไรพวกนี้เยอะเลยเขาเขาเคยคุยกับผมอยู่ในในในพันธาวสมัยก่อน
อืม ก็คือหมายความว่าอย่างนี้พี่กวดเด็กอาชีวะยุคนั้นเนี่ยถ้าใครเข้าไปเล่นพันทาวอ่ะก็จะได้อ่านข้อมูลของพวกพี่ๆถูกปะ
ใช่ครับ
ที่พิมพ์เขาให้
ทุกทุกทุกวันนี้ยังบอร์ดบอร์ดนี้ยังอยู่นะ
ยังมีอยู่ไหม ยังอยู่ใช่ไหมครับพี่
ถ้าถ้าท่านเข้าไปใน Google ท่านก็ พิมพ์ว่าอาชีวะ story พันทาวมันก็จะขึ้นมามันก็จะขึ้นมาสามหน้าใหญ่ๆ
ครับ จะขึ้นเลย อ่า
เราไปหาเรื่องเล่าอาชีวะ
ครับ
ห้องสนทนาอะไรก็แบ่งเป็นห้องๆอยู่
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนมันปวดเยอะมันปวดปวดโอ้ยผมนี่โดน
อ่าป่วนเยอะ
โดนแทบจะจมดินเลยอ่ะโดนกันแทบทุกคนอ่ะเออก็ก็หลังๆแล้วก็คอยลบคอยอะไรเมื่อก่อนดูแลกับผมกับวัดกับวัด
อ่า อ่า ครับ
ช่วยกันลบช่วยกันอะไรแล้วก็จะคุยกันหลังบ้าน
อืม
คุยกันหลังบ้านใช้วิธีคุยกัน เอ็ม เอส เอ็น
ครับ
จำไหมคุย M จำได้ไหม
อ่าใช่ใช่
บอร์ด เอ็มเอส เอ็ม แล้วก็จะคุยกันแล้วก็จะเปิดเปิดหน้าเพนทาวนี่ไว้
ครับ
เอ็ม เอ็น ขึ้นมาเฮ้ยโดนอีกแล้วพี่บอกเออลบอะไรอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็จะคุยพวกปวดเมื่อก่อนจะไม่ได้มานั่งกดโทรศัพท์อย่างนี้นี่เมื่อก่อนเราเราก็ต้อง
มีพวกป่วนใช่ป่ะ
จะนั่งหน้าคอมอย่างเดียวอ่ะจะนั่งผมก็จะ
ใช่ ก็เหมือนแต่ก่อนว่าใครจะอยากรู้เรื่องราวของอาชีวะยุคยุคนั้นเนี่ยก็จะเข้าไปอ่านของพวกพี่ๆนี่แหละ
ใช่ครับ ครับ
คุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ครับนั่นนั่นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแรกๆด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับแล้วก็ อย่างพี่ดามอะไรพวกนี้เขาก็เขาก็ไปกินเหล้ากันชุดแรกๆกับพวกผม
ครับ ครับ ครับ
ที่ยังยังไม่ได้รวมสีอย่างบิลลี่เนี่ยเขาก็ไป
ครับ
พี่ดามพี่จิมกนกอะไรพวกนี้ก็ก็ไปกังกนกเลยเขาก็ไปกันไปไปไปนั่งกินกันที่ร้านร้านร้านหนึ่งแถวดอนเมืองนั่นเป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกๆ
อืมอืม ครับ ครับ
ก่อนที่จะมาเกิดเรื่องราวอย่างพี่ดามาทำสี่คงสี่คิงอะไรพวกนี้
มาที่หลังใช่ไหม
ใช่ก็เขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นดีกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ
อ่าของพวกพี่เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นยุคแรกๆอาชีวะมิตรภาพ
เริ่มต้นของของมิตรภาพ ของมิตรภาพอาชีวะที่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 เริ่มโตมาแล้วก็เริ่มมาคุยกัน
ครับ
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอะไรกันแล้วก็ลดละความรุนแรงเนี่ยที่พี่ดาเขาทำเนี่ยพวกผมไม่ได้ทำแต่ว่าผมเป็นจุดเริ่มต้นจุดเล็กๆในการ
อืมอืม อืม
meeting เท่านั้นเองวัดบูวัดบูเขาก็มา
ครับอ๋อ ครับ
วัดบูเขาก็ฉายเดี่ยวดูดูดู
เขาก็มาด้วย
ชอบใส่เสื้อฟ้ามาวัด
ที่นี่ท่านผู้ชมก็คือ ฉายาก่อสร้างกบฏก็ได้มาแบบนี้ในยุคพันเทา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็ก็ที่ที่มาที่ไปมันจะอยู่ประมาณขนาดนี้
อื ม ครับครับครับ
นะครับอืม
เอามาเข้าถึงประวัติพี่กวดหน่อยเมื่อกี้ฟังเรื่องพันเทาไปแล้วเห็นบอกว่าพี่กวดมีเรื่องเล่าสมัยสมุทรสาคร
มีมี
ก่อนที่จะเข้าอิน
ไม่ใช่เพราะว่า เตรียมเตรียม
เพราะผมเทพช่าง
อ่าเตรียมเตรียมมาไว้สำหรับสำหรับคุณเลย
อ่าขอบคุณมากพี่
เตรียมมาเพราะว่าเพราะว่าวันนี้มาออกรายการของเด็กช่างทีวีเป็นกรุงเทพช่างเป็นเป็นเป็นเมนเป็นเมนก็เลยจะมาพูดถึง
เป็นเจ้าของช่อง มีเรื่องเก่าๆกับเทพช่าง
ใช่ใช่ใช่เป็นเรื่อง
อืม
ในปีสามสี่ในปีสามสี่
ครับพี่ขออนุญาตฟังหน่อย
ได้ได้ได้คือช่วงนั้น ตกรุ่นแล้ว
ครับ
ตกรุ่นหมายความว่าผมผมมาซ้ำซ้ำปีสามสี่มาซ้ำปีหนึ่งใหม่
ครับ ครับ
กับเพื่อนอีกคนหนึ่งเด็กช่างเชื่อมซึ่งไอ้ไอ้ไอ้นี่เป็นหัวโจก
ครับ ครับ
บอกว่าเดี๋ยววันนี้ไปรับหญิงกันที่ท่าน้ำพระประแดง
ท่าน้ำพระประแดง
ท่าน้ำพระประแดงตรงฝั่งฝั่งพระแดงเลยนะเออตรง
อ่าฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้ก่อนที่จะข้ามไป
เขาเรียกลมโชยตรงตรงตรงริมเขื่อนมันจะมีร้านร้านปูเสือใช่ไหมล่ะเออแล้วเราไปกันมันนั้นประมาณสัก
อ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
สี่ห้าโมงไงเนี่ยนะแล้วเราก็ไปกันเออไปกันไม่กี่คนหรอกสี่ห้าคนแล้วก็เพื่อนเราไอ้ตัวเอเนี่ยมันชื่อไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะเด็กคุณนาย
สี่ห้าโมงเย็น ครับ ครับ
เขาก็แยกก็บอกว่าเดี๋ยวมึงรอกูอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวกูไปรับหญิงก่อนอ่าหญิงเขาอยู่โรงเรียน
ครับ
วิสุกษัตริย์หรืออะไรเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็
ครับ ครับ
ในปีนั้นเนี่ยน้องน้องน้อยแป๊ะเขามาเรียนด้วยในปีสามสี่อ่ะ
ครับ
<coughs> ผมก็มานั่งรอกันประมาณสักสี่คนรอรอไอ้แป๊ะเขาไปรับหญิงแล้วเราก็นั่งกัน แปลกๆถิ่นไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่
อ่า
ก็มี เด็กช่างใส่ผ้ามันเหมือนผมนี่แหละใส่เสื้อขาวผ้ามันเหมือน
ตอนนั้นเทคนิคสมุทรสาครก็ใส่ผ้ามัน
ใส่ผ้ามันแต่ก็คือจะเป็นพวกยีนลายสองพวกเวทพอยต์ได้
แล้วตอนนั้น พี่กดใส่ช็อปไปไหมวันนั้น
ไม่ได้ใส่ใส่เสื้อขาวใส่เสื้อขาวกันไปหมดเลยเออแล้วก็นั่งกันอยู่นั่งกันตรงแถวแถวลมโชยแถวเออแถวป้ายรถเมล์สายหกสายอะไรตรงนั้นเยื้องๆมาแล้วจำไม่ผิดเลยนะ
ใส่เสื้อขาว ครับ ครับครับ ท่าน้ำ ครับครับ
เด็กช่างเนี่ยคนแรกผมไม่รู้ว่าโรงเรียนอะไรเขาเดินเมามาเออแล้วมีเพื่อนเราคนหนึ่งมันใส่ชุดลูกเสือ
ครับ เพื่อนพี่
เออเด็กเทคนิคสมุทรสาครใส่ชุดลูกเสือวันนั้นเรียนลูกเสือแต่ผมไม่ได้ใส่ไงเออมันใส่ชุดลูกเสืออยู่
ครับครับ
ไอ้นี่เขาเดินมา
ครับ
สามสี่คนเนี่ยเขาเขาเมาผมเห็นแล้วเขาเมาหน้าแดงมาเลย เขามาเช็คผมบอกเอ้ย นี่ใส่ชุดลูกเสือเนี่ยกรุงเทพช่างหรือเปล่า เออเขาบอกเขาบอก เราก็บอกไม่ใช่เราสมุทรสาครเทคนิคสมุทรสาครบอกอ๋อเหรออะไรเงี้ยเขาก็
อ่า อ่า อ่าอ่า
คุยกับเพื่อนเขาเดี๋ยวเพื่อนเขาอีกคนเขาก็ทางไม่มีอะไรแต่ไอ้คนเมาหนักเนี่ย
ครับ จะเอา
จะเอาเรื่องเมาสักพักหนึ่งก็ชักมีดออกมาเลย
อ่า เอาจริงดิ
เออชักหัวตัดออกมาเลยแล้วเขาจะวิ่งเข้ามาใส่เลยเพื่อนเขาล็อกไปเฮ้ยยายายาบอก
อ๋อมันดึงมีดหัวตัดออกมาจากเอวเลยอ่า
เออยึกยึกมาเลยปุ๊บเขาบอกบอกเฮ้ยยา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 เขาบอกอย่างเงี้ยเพื่อนบอกไม่ได้ใส่กูจะเอา
อ่า เทพช่างเลยนะ
เออพวกเราไม่มีของของของเนี่ย ไม่ได้พกกันมั้งถ้าจำไม่ผิดไม่มีกันเลยอ่ะแล้วก็เฮ้ยเฮียแม่งเอาไงระวังนั้นเนี่ยแล้วเราก็
ครับ ครับ ครับ
แตกเว้ยคราวนี้มันวิ่งเข้ามาดิมันวิ่งเข้ามาแต่ไอไอคนวิ่งเข้ามาสองคนแต่ไอคนที่ไม่เอาจริงก็มีอยู่ใช่ป่ะเออเขาเขาไม่อยากมีเรื่องกับเราอ่ะเออเรา
ครับ อ่าอ่า เขาไม่อยากมีเรื่องก็มี
เราก็ถอยถอยเสร็จก็แตกเป็นสองเป็นเป็นสองสายไปอย่างงี้อ่าเราเราก็มากับเพื่อนอะไรคนหนึ่ง
ครับ อืม
น้อยแป๊ะที่ไอ้เปิ้ลเนี่ยก็วิ่งไปอย่างนั้นคราวนี้ว่า
ไปคนละทาง
เออไอคนไอคนเมาตายเปิ้ลไป
อ๋อ
ซัดเข้ากลางหลังเต็มที่เลย
เอาฟันเลยเหรอพี่
หัวตัดเป็นเหลี่ยมๆงี้ไหม
อ่ามันจะมีปลายแหลมๆจิก
ปลายแหลมแม่งลงอ่ะ เขาบอกเกือบสองร้อยเข็มอ่ะ
กลางหลังเลยครับ
บอกว่าอีกนิดเดียวโดนกระดูกสันหลังอ่ะ
โอ้ยแสดงว่าแบบเป็นเหนียวเลยนะบุ๊บเลยนะ
คือฟัดโป๊ะเลยอ่ะเข้าไปแล้วแผลประมาณยาวแค่นี้นะแต่ลึกเขาบอกลึกบอกเย็บเย็บนอก
อ๋อปลายปลายมันเจาะเข้าไปนี่เลย
เออบอกว่าเย็บประมาณสามสี่ชั้นอ่ะเขาบอกเกือบสองร้อยเข็มอ่ะ
โอ้ ครับ
แต่โดนจับเพราะฉะนั้นตำรวจเยอะไอ้คนฟันไอ้คนฟันโดนจับตรงนั้นเลยไอ้ไอ้แป๊ะเขาไปรับหญิงเขากลับมาเขาเห็นเขาเห็นเราแตกตื่นไงเขาก็วิ่งมาให้มีอะไรวะมันก็ไปหยิบไม้หยิบอะไรจะมาช่วยอ่ะแต่แต่น้องก็โดนฟันไปแล้ว
โดนวันนั้นเลยป่ะพี่ อ่า จะช่วย น้องโดนฟันไปแล้ว
ก็เลยวิ่งไปล็อกไปล็อกนั้นแต่แต่ไม่ทันล็อกหรอกรู้สึกว่าโดนตำรวจจับ
เกมก่อน
เกมก่อนแล้วก็
อืม
เรียกร้องเงินกันก็โดน
เป็นดำเนินคดีไปฟ้องร้อง
อ่าแล้วตกลงว่าคนที่ฟันเนี่ยเด็กกรุงเทพช่าง
รู้เลย
<laughs> เด็กกรุงเทพช่างพ่อแม่มาเคลียร์มาขอโทษขอโพยแล้วก็เขาก็เสียตังค์มารู้สึกจะเป็นแสนนะถ้าจำไม่ผิดนะก็ก็
โอ้โหโดนเป็นแสนเลยเหรอพี่
อีกอีกอีกเออก็ก็เย็บมาเสร็จแล้วหลังจากนั้นมาแปะมีทองใส่อ่ะ
แต่มันก็เป็นคดีใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่าฟันขนาดนั้น
มีทองใส่อ่ะอ่า
ได้มาก้อนใหญ่
ได้มาก้อนใหญ่เออ
แต่จริงๆแล้วก็ไม่อยากไม่อยากได้นะ
ไม่อยากได้อูแต่แผลแผลน่ากลัวมากผมไป
กลางหลังลึกเลยครับพี่
ผมไปดูโอ้โหแม่งโคตรลึกอะมันประมาณขนาดนี้แล้วแบบคือคุณคิดดูมันจิกลงไปใช่ป่ะเขาบอกว่าเย็บประมาณสามชั้นถึงสี่ชั้นเขาบอกว่า
ครับ ครับ อืมเกือบสองร้อยเข็มเหรอพี่
เกือบสองร้อยเข็ม คิดดูเขาเย็บขนาดไหนมันเยอะมากอ่ะ
เหมือนแบะเนื้อแบบหมูเลย
มันคงแบบนี้ลงมานะเขาบอกว่าถ้าถึงถ้าถึงไขสันหลังหรือไปกระทบกระดูกสันหลังนี่อันตรายกว่านี้อ่ะ
อืม อาจจะพิการได้นะพี่เพราะมันโดนเส้นประสาทใช่ไหมพี่
เออเพราะ ใช่ที่ที่เรียกร้องได้เยอะนี่ก็คือว่าเป็นพยายามเป็นพยายามฆ่าเออเพราะแผลมันใหญ่ไงก็เลยนั่นไป
แผล พยายามฆ่าเพราะแผลมันลึกแผลมันใหญ่ อืมก็เหมือนว่านี่ประสบการณ์ครั้งแรกที่เจอกรุงเทพช่างที่ท่าน้ำพระประแดง
อ่าก็เลย ใช่ใช่จริงๆแล้วไม่เด็กเทคนิค
ไม่ใช่โจทย์กันนะ
ไม่ใช่โจทย์กันคนละฟากกันเลยแต่คราวนี้
ปีสามห้าใช่ไหมพี่
ปีสามสี่
สามสี่
เพราะสามห้าผมไปเรียนอินแล้วแต่ตอนนั้นตอนนั้นสามสี่ยังอยู่เทคนิคอุตสาหกรอยู่
อ๋อ ครับ
แล้วก็ อ่าหลังหลังการหลังจากนี้จบไป
อ่าเหตุการณ์ที่จบไป
แล้วมีอีกมีอีกมีอีกอะก็ก็ไม่ได้ตั้งใจเราไม่เคยมีเรื่องของกรุงเทพช่างอยู่แล้วยิ่งกรุงเทพช่างฝั่งเดียวกับเราฝั่งพระสมุทรเจดีย์ฝั่งพระประแดงเขาเขาไม่ยุ่งกันอยู่แล้วไม่ยุ่งกับพวกเราอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ ครับ อ่าฝั่งเจดี อ่า
วันนั้นเราไปกินเหล้าที่เจดีที่ท่าน้ำเจดีที่ท่าน้ำเจดีที่จะข้ามไปปากน้ำอะนะบ้านบ้านเพื่อนเรามันจะมีหมู่บ้านหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ไปกินเหล้ากันเมาเว้ย <coughs> แล้วก็ขึ้นรถสายยี่สิบกลับ
ครับ
ตอนตอนขึ้นไปเราก็เมากันเพียบแล้วเราหันไปมองหลัง
สายยี่สิบ
บนสายยี่สิบเป็นเป็นกรุงเทพช่างฝั่งปากน้ำ
ครับ
ฝั่งฝั่งฝั่งพระสมุทรเจดีย์อ่ะ
ฝั่งข้ามฟาก
ใช่ฝั่งข้ามฟากเขาก็จะมีเด็กซอยกับเด็ก ทุ่งเด็กคุในเด็กอะไรนั่นน่ะก็เยอะแยะไปหมดนั่นแหละเราก็คราวนี้ผมเมา
อ่าอ่าอ่าอ๋อ ครับ
คราวที่แล้วคราวที่แล้วกรุงเทพช่างเมาใช่ไหมคราวนี้ผมเมาผมเนี่ยผมนี่เมากับเขาเพื่อนเลย
ครับ อ่า
ผมก็เดินเป๋ไป <laughs> เดินก็ไปหาเลย
จำได้เลยว่าเทพช่าง
ไม่เออไม่รู้
ไม่รู้อ่ะพี่
ไม่รู้ผมบอกพวกมึงเรียนอะไรวะ
อ่าถามเลย
เขาก็เงียบเขาก็มองอะไรเงี้ยบอกว่าเราก็เปิดอ๋อไอสัตว์กรุงเทพช่างเหรออะไรเงี้ยนี่นี่ที่ผมเมานะฮะนี่ไล่ฟังเฉยๆบอกต่อยกูไหม
ครับ อ่าอ่า ครับ นี่
ด้วยด้วยความห้าวของเราเขาบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเราเด็กบางเดียวกันเราไม่เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเราก็ห้ามแต่เราเนี่ยเมาเราเมาแล้วเราสติชอบหลุด
ครับ อ่าอ่า อ่า ครับ ครับ
อ๋อไอสัตว์เออมึงให้กูเจออีกนะด้วยความเมาของเราเราก็ข่มเขานิดหน่อย
ครับ อ่า
ก็ไม่มีอะไรอ่าวันนั้นก็จบไปเขาก็ค่อยๆทยอยลงทยอยอะไรเราก็ไปไปมาแก้ไปตีใครไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ครับ ไปเรื่อยเปื่อยเลย
ไปเรื่อยเปื่อยเลย
อืมเพราะว่าเราเคยโดนเทพช่างเล่นมา
อีกสองวัน
ครับ
ไอ้เพื่อนเพื่อนเราชุดชุดเดิมไปอีกไปกินเหล้าที่นั่นอีกแต่คราวนี้เราไม่ได้ไป
ครับ พี่กบไม่ได้ไป
เออเราไม่ได้ไปไอ้ชุดนี้โดน
อ่าอ่า
โดนโดนโดนกรุงเทพจ้างชุดเนี้ย
โดนซ้ำ โดนซ้ำอีก
โดนโดนกรุงเทพจ้างชุดเนี้ยโดนต่อยด้วย
เหรอผมรู้แล้วก็คือเหมือนว่าพอโดนพี่กวดหาเรื่องบนรถเมล์ถูกป่ะอ่าเขาแค้นไงอ๋อมึงมาเช็คกูเออมาเช็คกู
ใช่เขาแค้น แค้นบอกไอ้นี่ไม่เคยมีเรื่องกันอะไรอยู่ดีมาเช็คเลยว่าเราเมาไง
แล้วพอเพื่อนที่ไปกิน
เออ
กลุ่มนี้มันมาพอดี
มาพอดีเจออีกไอ้นี่โดน
ต่อย
<laughs> แม่งด่าผมชิบหายบอกบอกก็วันนั้นมึงเมาอ่ะแล้วมึงไปหาเรื่องเขาอ่ะบอกอ้าวแล้วกูจะรู้
เออ
<laughs> มึงจะไปกันอีกไม่บอกแล้วว่าไอ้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 ตัวบวกวันนั้นไม่ไปด้วยเขาไปเขาไปกันไอ้คนนี้ชอบไปเที่ยวไปอะไรอะไรเงี้ยก็เลยโดนไป
อ๋อสายเที่ยวสาย
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจเลยกับกับกรุงเทพช่างไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจอะไร
ครับ เขาไม่ใช่โจทย์หลักกันอยู่แล้วสมัยเรียนที่สมุทรสาครใช่ไหม
ไม่ได้เจอแหละ ไม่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 มีปัญหากัน
เออ
<laughs> เพราะว่าเป็นเด็กบางเดียวกันก็ยังขำแล้วก็เด็กกรุงเทพช่างอ่ะเขาก็มาคุยกับแป๊ะเพื่อนผมเด็กคู่ในแหละ ก็บอกว่ากูแค้นเพื่อนมึง <laughs> ที่เมาแล้วมาป่วนกู
เพื่อนมึงเช็คกู
แล้วก็ ตอนหลังมันก็ไปเรียนอินกับผมนี่แหละ
โยกไปอินกับพี่กวดอีก
เออคุณไปดูรูปได้เลยมันจะมีรูปอยู่รูปนึงที่มันใส่เสื้อทหารไอ้มันใส่เสื้อกรุงเทพช่าง บี ไอ ทีอะไรอะนั่นแหละ
อ่า เอาเหรอเสื้อพละนะ
<laughs> นั่นแหละไอ้คนนี้ ไอ้คนนี้แหละ
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่กวดมันจะมีอยู่รูปหนึ่งนะที่
ถูกต้อง
เด็กกรุงเทพช่างถามมากเลยว่าทำไมทำไมพี่กรุงเทพคนเทพช่างคนนี้ไปยืนกับอินได้ยังไง
ใช่เออ <laughs> มันเป็นเพื่อนผมมันเป็นเพื่อนผมเออใช่
ที่รูปถ่ายรูปหมู่รูปหมู่นะ อ๋อคนนี้เหรอ
คนนี้แหละ
เรียนที่สมุทรสาครมาก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็ไปเข้าอิน
เรียนรุ่นห้าหกจริงๆอ่ะเทคนิคเทคนิคบุตรครผมเรียนรุ่นห้าห้า
ครับ
แล้วผมตกไปเรียนรุ่นห้าหกไงแล้วเพื่อนผมคนนี้มันออกมาจากเซนต์จอห์นมันก็มาเรียนรุ่นห้าหกกับผมมันคงแค้นเคืองแหละมั้งแล้วมันก็คงไป
ครับ อืม ครับ อ่า
อะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเรียนอินแล้วก็ไม่มีอะไรไงก็เลยแต่
อ๋อ เอาแล้วเขาเอาเสื้อพละมาจากไหน
จำไม่ได้ว่ะเออไม่เอาไปไหนแต่เสื้อแต่มันมันแต่เสื้อกรุงเทพช่างสวยนะผมว่าผมว่าเสื้อสวยคล้ายๆไม่ได้เรียนไม่ไม่
เหรอ เสื้อ แต่เขาไม่ได้เรียนเทพช่างถูกไหมพี่ เขาเรียนที่สมุทรสาครแต่เขาไปถ่ายรูปกับพี่
เรียน ไม่ใช่ตอนนั้นเรียนอินแล้ว
เรียนอินแล้วไง
เรียนอินแล้วแต่ก็คือเอาเสื้อกรุงเทพช่างมามาใส่เพราะเพราะเพราะว่า
อ่า
สวยดีเออแล้วแล้วเสื้อเสื้อพละกรุงเทพช่างเหมือนเสื้อพละบูเนาะ
สวยดี เหมือนกันสีน้ำเงินมีแถบอ่า
ใช่ป่ะเออมีแถบเหมือนกันเนาะเออมันมันมันก็ใส่เราก็ไม่ได้ถามมันหรอกว่าว่าว่าเพราะอะไรเออแต่พอเรามานึกเหตุการณ์อ๋อมันคงจะแค้นมันนี่นึกเองนะก็เป็นอย่างนั้นไป
อ่า ครับ เอามาจากไหน ก็เลยเหมือนเอาเสื้อเทพช่างมาใส่เหมือนสมัยก่อนเนี่ยเขาแบบถ้าเอาเสื้อโจทย์มาใส่เนี่ยมันก็จะแบบเออนิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่านิดนึง
เออ เออมันแบบอืมอะไรเงี้ยแต่แต่จริงๆแล้วตอนเรียนอินเราเราเราไม่เราไม่ยุ่งกันเราแล้วไงแต่แต่เขาอาจจะมีแผลนั้นที่ที่ที่เขายังแบบเครื่องเครื่องอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ยุ่งไม่ยุ่งกับเทพช่าง นิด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  เพราะมันจะมีอยู่รูปนึงอ่ะคนก็ถามหามากเลยทำไมทำไมไปใส่เสื้อเทพช่างยืนอยู่กับอิน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เด็กอินเด็กอินเด็กอิน
รูปหมู่ครับ ไม่น่าจะมีพี่แปงด้วยหรือเปล่ามีพี่กวดมีอะไรพวกนั้นกลุ่ม
มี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 ผมด้วยมีผมห้องผมเลยราตรีศูนย์สามเลยอ่าไอ้นี่ไอ้นี่เขาจะใส่แว่นแอ๊กแอ๊กหน่อยแล้วใส่เสื้อใส่เสื้อเทพช่าง
กลุ่มห้องพี่อ่ะ อ่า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 
บี ไอ ที อะนะเออน่ะ
อ่าเพื่อนพี่ชื่ออะไรจำได้ไหมพี่
ไม่ใช่หนิง
ชื่อพี่หนิงอ่ะ
เออมันเป็นเพื่อนกับผมตั้งแต่ จำความได้ก็รู้มีมันเป็นเพื่อนแล้วอะสามคนสามคนสามคนเด็กบ้านพักมีผมมีไอ้บอยมีไอ้หนิง
อืมอืม หนิงแปดสองกอ
หนิงแปดสองกอนะไอ้บอยเนี่ยเขาเรียกน้าดอนแปดสองกอในในในคลิปนะเออในนี่คือเพื่อนกันสามคน
อ่านาดอนนาดอน อ๋อ
แล้วก็มาเรียนเชี่ยมาด้วยกัน
ถ้า ถ้าว่าน้องๆเทพช่างฟังอยู่เลยเพราะว่ามีคนถามผมเยอะมากให้ผมไปหาประวัติหน่อยว่า
ใช่ใช่ครับอันนี้มันนี่มาไขเลย
แบบว่าพี่คนนี้ทำไมใส่เสื้อเทพช่างไปถ่ายรูปกับพี่แปงพี่กวด
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงแล้วคือน้องๆครับชื่อพี่หนิง
อ่า
อินแปดสองกอเทคนิคสมุทรสาครกับพี่กวด
อินไปสองกอ เก่า
แล้วก็มีเรื่องเล่าว่าเคยมีเรื่องกับเทพช่างที่ท่าน้ำแต่ว่าแกเนี่ยไปเอาเสื้อพละมาใส่ไปเอามาจากไหนไม่รู้แล้วกัน
สมัยก่อนสมัยเรียนกรุงเทพช่าง อ่า ไม่รู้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 
อ่าแต่ว่า เหมือนคิดว่าลึกๆอาจจะเคยเป็นโจทย์กันเล็กๆตอนเรียนสาครสมุทรสาครเคยมีแผลบ้าง
เคยเคยมีแผลบ้าง เล็กๆน้อยๆแต่ก็
ก็เลยเอาเสื้อพละมาใส่
แต่ไม่มีอะไรแต่ไม่มีอะไรกันครับ
อ๋อจริงๆคนใส่นี่ก็คือไม่ได้เรียนเทพช่างนะ
ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียน
อ่า
ก็ในในอินที่กรุงเทพช่างเก่าก็จะมีเอ๋อีกคนมั้ง
อ่าพี่เอ๋
เอ๋กรุงเทพช่างอ่ะเอ๋หนองด่วนนะ
เอ๋สองด่วน สนิทกันพี่เอ๋สองด่วน
อ่ากรุงเทพช่างเก่าอ่าประมาณนั้น
อ๋อนี่รู้ที่มาที่ไปแล้วเนี่ยอู้ผมสงสัยมากๆเลยนะผมไม่รู้ว่าชื่อพี่หนิง
<laughs> เรื่องราวจะเป็นประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่หนิงเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
หนิงไปสองกอ อ๋อ โหนี่ไขความลับสามสิบปี
เป็นเพื่อนกัน สามสิบปีออกออกเด็กกรุงเทพช่างเขาสงสัยกันมาก
โหทักมาหาผมเยอะมาก
ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนคนลงแล้วก็ทำไมทำไมมีกรุงเทพช่างไปถ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเห็นก็ถามถามกัน
ใช่ครับเขาก็นึกว่าพี่คนนี้เรียนเทพช่างไม่ใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โจทย์เก่าด้วยตอนสมุทรสาคร
ไม่ได้ตั้งใจจะไปโจทย์กันแต่ก็คือด้วยความเมา
มาเจอกันด้วยความเมา
มันด้วยความเมาก็ก็มีเรื่องกันเล็กน้อย
อ่า อ่า
ก็ พอหลังจากปีสามสี่ไม่นานก็ปีสามห้าก็
ไปเข้าอิน
ไปเข้าอินเริ่มไปเข้าอินกันไอ้หนิงไปก่อนไอ้หนิงนี่ไปก่อนไปเทอมหนึ่งเลยเพราะมันโดน
ครับ ไปก่อนพี่ครับ
retire
ครับ
มันโดน retire ปีสามสี่แล้วจริงๆแล้วมันจะต้องมาซ้ำปีสามห้าที่เทคนิคสมุทรสาครมันไม่ซ้ำแล้วมันไปเรียนอินใหม่เลย
ครับ ครับ อ๋อ
มีมีมีไอ้หนิงไปแล้วก็ไอ้ ไอ้จ้อนไปก่อน
ครับ
ไปก่อนในปีสามห้า
ครับ
แล้วเทอมสองเนี่ยผมถึงตามไป
อืม
ผมกับไอ้ครกอีกคนไอ้ครกแล้วก็เด็กก่อห้าเจ็ด
ครับ
ก่อห้าเจ็ดโดนไล่ออกด้วยกันเพราะว่ามันมาเที่ยวกับพวกผมมันก็ก็มา
อืม
มาเข้าอินในปีสามห้าเด็กสมุทรสาคร
โหพี่กวดเฉลยความลับสามสิบปี ผมยังสงสัยอยู่เลยว่าใครว่าเอาเสื้อพละเทียบช่างไปใส่ เอาใช่ป่ะ
ใช่ไหม
ผมมีรูปเก่าอยู่เดี๋ยวเป็นคนรูปเป็นคนรูปเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ
ใช่ใช่ใช่ ได้ได้ได้
จะมีรูปพี่รูปพี่แปงรูปห้องพี่อ่ะแล้วก็มีพี่หนิงเนี่ยยืนใส่ใส่เสื้อพละอยู่อ่ะ
ได้ได้ได้ มันจะยืนอยู่ริมทางกลางซ้ายสุดอ่ะแล้วยืนแอคอาร์ตเลยนะ
อ้าวนั่นแหละ เออหนิงไปสองกอโจทย์เก่าสมัยเรียนสาคร
จริงๆสมุทรสาครไม่ได้ตีกรุงเทพช่างอยู่แล้ว
นี่เรื่องนี้ไม่ได้เตรียมกันเลยเนี่ยผมเพิ่งรู้จากปากพี่กวดเนี่ยเออพี่กวดไม่
ไม่ได้เตรียมใช่ พอดีมันไหลมันไหลมาพอดีนะ
เออผมถ้าพี่กวดไม่เล่านี่ผมก็ไม่รู้นะ
มันตลกดีกันนะ
เออ แล้วมีเรื่องราวฮาๆสมัยเรียนเรียนอินหน่อยสักสักเรื่องไหมพี่
เมื่อใหม่เรียนอินเอาประมาณไหนอะ
เออสักเรื่องอ่ะพี่
โอ้
พี่กวดเรียนอินกี่ปี
เยอะเอ่อ เรียนอินกี่ปีเหรอ
เออ
เข้าปีสามห้า
อยู่ยัน
เรียน เรียนแล้วก็โดนโดน drop การเรียน
อ่า
กลับมาเรียนใหม่ไปเป็นทหารสองปี
ครับ โอ้โหห้าหกปี
กลับมาเรียน กลับมาเรียนรุ่นสุดท้ายจบ
อ่า
ห้าปีครึ่ง
เรียนอินห้าปีครึ่ง
ห้าปีครึ่ง
นี่จบปวสเลยวะพี่
ปวช จะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง
อ่ะสักเหตุการณ์หนึ่งครับของของอินบ้างอ่าอ่าฟังนิดนึงพี่
เป็นเด็กบ้านเป็นเด็กบ้านเป็นเด็กบ้านเด็ก เด็กวัดนาค
ครับ
เด็กซอยวัดนาคซอยวัดนาคเนี่ยมันจะอยู่ก่อนถึงบางปะแก้ว
ครับ
เรา รถเราจอด
ครับ
เมื่อก่อนผมจะชอบนั่งแปดสองสีน้ำเงินกลับกัน
ครับ
มานั่งที่วัดโพไงแล้วก็จะโหนหน้าโหนหลังกันเป็นเรื่องปกติ
ครับ ครับ ครับ
พอผ่านผ่านป้ายวัดนาคเนี่ย
ครับ
มันจะมืดนะมันจะเป็นสะพานลอยเสร็จมันก็จะเป็นปลายรถเมล์มืด
อ่า ตอนกลับบ้านเหรอพี่
มันมืดใช่ตอนกลับบ้านประมาณทุ่มกว่าสองทุ่มแล้วมันมืดไงมันมืดเราก็เห็นเด็กบ้านเพราะนั่ง
อ่า ครับครับ
จีบหญิงกันจุกจิกจุกจิกแต่มันดูแล้วมันเด็กกว่าเราเยอะ
ครับ
เราก็นึกว่าไม่มีพิษมีภัย
ครับ
มันก็เห็นเราปุ๊บมันก็เฉยมันก็นั่งก้มหน้านั่งคุยกันงงงิงงงงิงงิงประมาณสี่ห้าคนเราก็ไม่ได้เอะใจแล้วก็โหนกันงองแงงงองแงงของเราไปเรื่อย
ครับ ครับ อ่า
พอรถมันเลื่อนออกปุ๊บ มันเอาเหล็กฟุตอ่ะ
ครับ
หวดหลังเพื่อนเราปัก
ฟุตเหล็ก
อ่าปกเลยปุ๊บบอกจอดจอดเสร็จ
อ่า
ไอ้ซกเล็กไอ้ซกเล็กดาวดังของรอบบ่ายลงไปก่อนผมตามมัน
ครับ ครับ ครับ
ไอ้ซกเล็กมีปาต้า
มีปาต้า
ผมมีดายา
ครับ
มันวิ่งไล่ฟันกันผมก็วิ่ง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 หลับหูหลับตาวิ่ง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 ไปเสร็จ มันวิ่งหนีไปไกลแล้วล่ะผมแหงนหน้าไปทีผมวิ่งชนเสา ตอหม้อสะพานลอย ปึ้ง ล่วงลงมามีดแม่งหล่นก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งถือมีดเออไอ้เลย
ถือมีดด้วย ไม่ได้มองเลยพี่
เออเพราะว่ามันมืดเหมือนหรือกูวิ่งแบบ
วิ่งตามกันไปอย่างเงี้ยเหรอ
โมโหอะไรเงี้ยแบบมันเออ
พี่ซกเล็กนำหน้า
ไอ้ไอ้เล็กนำหน้าแล้ว
พี่กวดตาม
เออพอชนตรงแก้งกึ้งลงมาผมก็ลงมาอย่างงี้ใช่ป่ะไอ้เล็กวิ่งหัวเราะกลับมา ไอ้กวดไอ้กวดไปแล้วไอ้เหี้ยเสาต้นเบ้อเร่อมึงไม่หลบ
ตอหม้อเสาเนี่ยนะ
เสาสะพานลอยอ่ะเออวิ่งชนแม่งซะงั้น
อ่า
หงายท้องจริงๆวิ่งก็มานั่งว่าเฮ้ยกูวิ่งชนทำไมวะทำไมกูไม่สายหลบนะแบบ
เออ ไม่ได้มองเลยซัดเข้าเต็มเต็มลำ
แบบมองมองมองแล้วก็วิ่งแบบอย่างเงี้ยแบบ
อ่าขอจะสักทีวะอะไรเงี้ย
กำไว้แบบ กะกะซัดมึงแน่เลยอะไรเงี้ยเออก็แม่งเบี่ยงหลบกระพลเลยไม่หลบชนแม่งงั้นเลยชน
เออเออมึงมาเล่นกูก่อน อ่า หงายท้องเลย
ตึ้งไอ้ท้องมีดตกกับตกแกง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 
ไปต่อไม่ได้แล้ว
ไอ้เล็กก็เลิกกูเลิกวิ่งตามเลยนึกนึกว่า
มาดูเพื่อน
เออนึกว่าเราวิ่งหัวเราะมาด้วยนะไอ้กวดไปเลยว่ะ บอกกูวิ่งชนเสาบอกเออเหี้ยต้นเบ้อเร่อเลยนะว่า
สรุปก็ตามไม่ทัน
ตามไม่ทันก็ไปกันเด็กว่าหน้ามีมีปัญหากันเป็นเป็นเด็กบ้าน
ครับ
เราเราไม่ค่อยจะไปสนใจมันอยู่แล้วแต่คราวนี้เราเผลอเราเผลอแล้วก็แล้วก็
อ๋อ อืมอืม
นั่นแหละ
นิดนึงนิดนึง
ก็ก็วิ่งชน
เอ่ออันนี้เป็นเรื่องฮาๆนะครับท่านผู้ชมของพี่กวดสมัยเรียนอินก็คือ
คือคือคือถ้าไปเจาะเรื่องตีเยอะๆเนี่ยมัน
เอาเรื่องนี้แหละเอาเรื่องเอาเรื่องอะไร
อ่ามัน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 ไม่ใช่แนวผมอยู่แล้วอ่าเพราะว่าว่าพี่เกียรติไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกระทบกระเทือนใครแล้วเดี๋ยวมันมันมันไม่ดี
อ่าอ่าอ่าวิถีอาชีวะ อ่าก็คือวิ่งชนเสา
วิ่งชนสาวไป
หงายท้องไปแล้วก็ขึ้นรถกลับ
ขำๆไปเลยเออประมาณนั้นคือคือคือแนวช่องที่ผมทำนะ
อ้าวฝากช่องหน่อย
เอ้าฝากอีกแล้วนะ
วิถีอาชีวะ อ่าฝากนะฝากนะฝากนะ
ฝากช่องวิถี
เหมือนเทปที่แล้วหน่อย
วิถีอาชีวะด้วยนะคร
โอั้ช่วงนี้บอกให้นะท่านผู้ชม
บ
วิถีอาชีวะนี่มาแรงมาก
โอ้โห
ผมติดตามช่องพี่กวดอยู่ยอดวิวนี่ขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ได้ได้แท็กติกจากเขา แท็กติกเล็กๆน้อยๆเขาเขาบอกพี่กดทำงี้ดิพี่กดทำงี้ไอ้ตอนแรกเนี่ยไอ้ผมเนี่ยผมเป็น
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับผม ไม่เกี่ยวกับผม ยอดวิวตอนแรกเท่าไหร่หลักพัน
พันมี
เดี๋ยวนี้วันเดียวเป็นหมื่นโอ้โห
เออก็ จริงๆแล้วผมเป็นคนที่โง่เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ครับครับ
ผมก็ทำผมไปตามสไตล์ผมนั่งคุยอะไรแต่แรกๆอ่ะก็จะเป็นอย่างนั้นคนดูไม่มาก
อ่า อ่า
จนคุณบอกพี่กวดทำงี้ดิหน้าปกหน้าปกทำให้มันสวย
อ่า
ก็เลยมานั่งเอ๊ะลองทำดูไหมจิ๊บเขาเนี่ยเออมันก็ได้ผลเว้ย
ปรับกับสไตล์ของพี่ไง
ปรับกับสไตล์
โอเคอาจจะแบบผมบอกแท็กติกนิดหน่อย
กับ
พี่กวดก็เอาสไตล์พี่กวดมาปรับเข้า
ก็ถือว่าช่วยกันแล้วก็
เดี๋ยวนี้คนดูเยอะนะผมบอกก่อนนะวิถีอาชีวะนี่ไม่น้อยนะ
ก็ก็ก็ ก็ดีขึ้นขอบคุณมากขอบคุณที่ติดตามช่องวิถีอาชีวะด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้โห ผมติดตามอยู่สองวันคนดูไปหมื่นกว่าเอ้าจากตอนแรกสองสามพันเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดา
ใช่ใช่ อืมนี่ วันสองวันขึ้นหมื่นเราก็ดีใจแล้วบอกเออ
เออ เฮ้ย
ซึ่งซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าคลิปผมทำแรกๆผมทำมาประมาณสักสามสิบแปด สามสิบเก้าคลิป
อ่า
ประมาณสักปีนึงละตอนนี้
ปีหนึ่งอ่ะประมาณปีหนึ่ง
อ่าประมาณสักปีนึงละคลิปแรกๆของผมอ่ะถ้าคลิปที่ยอดพุ่งจริงๆเนี่ยก็จะมีดาวดังมาถ้าผม
อ่า ต้องเชิญมีเชิญดาวดังมา
ไม่เมื่อก่อนผมพูดคนเดียวไงแต่ถ้าพูดผมพูดถึงดาวดังพูดถึงลูกแป้ง
อ๋อพูดถึงดาวดังโอเค
พูดถึงโต้งควายมากพูดถึงอะไรมากคลิปนั้นจะมีคนดูเยอะอะไรเงี้ยแต่ถ้าพูดผมวิถีของผมเฉยๆไปเรื่อยๆคนก็คนคนก็จะดูไม่เยอะ
ครับ ครับอ่า ก็น้อยหน่อย อ่า
หลังๆมาก็เลยมาปรับบอกจิ๊บจิ๊บบอกทำงี้นะพี่ทำงั้นทำงี้ก็เลยว่า
ครับ
เพื่อนๆบอกมามาคุยกับกูบ้างก็เลยว่าจุดประกายก็เลยอ่าอ่าก็เลยไปนั่งคุย
ใช่ตอนนั้นผมก็ยังบอกพี่กวดอยู่
แต่ก็คือว่าเราก็ยังยึดถือเจตนารมณ์ของเราเดิมคือเรา เราจะเล่าเรื่องวิถีการดำเนินชีวิตอ่า
ไม่พลาดพิงใครเยอะ ไม่พลาดพิงใครเยอะ
คือคือเด็กช่างอ่ะคำว่าเด็กช่างเราเราหนีไม่พ้นเรื่องต่อยตีเรื่องอะไรอยู่แล้วแต่เราจะไปเจาะ
ครับ ใช่ใช่
กูได้มึงมึงได้กูมึงเสียกูกูเสียมึงเพื่ออะไร
อ่าอ่าฮะ ครับครับ
เพื่อให้เกิดดราม่าเหรอใช่ไหมผมผมผมไม่คิดอย่างนั้นไงผมก็เลยคิดว่าทำเป็นวิถีการเดินทางวิถีการเดินทางว่ากูไปโรงเรียนเนี่ยไปอย่างนู้นอย่างนี้ไปอย่างนั้น
ครับ อ่า อ่าก็เป็นอีกแนวหนึ่งในการนำเสนอ
ใช่ใช่เป็นการนำเสนอเป็นการคิดด้วยตัวเองคิดด้วยตัวเองซึ่งซึ่ง
ครับ เป็นแนวทางของพี่
ซึ่งสายสายผมมันสายรักสงบอยู่แล้วไม่ค่อยจะนั่นมากอยู่แล้ว <laughs> ไม่ค่อยจะบู๊ล้างผลาญเหมือนใครเขาอยู่แล้วแต่มีเรื่องเรื่องบู๊เรื่องฮาเรื่องอะไรมีมีทุกที่แหละ
อ้าวก็ท่านผู้ชมใครดูเด็กช่างทีวีเก้าสิบวันนี้ที่พี่กวดอินแปดสองกมาเป็นแขกรับเชิญก็
ครับ
ติดตามวิถีอาชีวะ Channel ด้วย
นะครับครับผมก็ฝากฝากช่องด้วย
นะกำลังช่วงนี้กำลัง ปรับนิดหน่อยนิดหน่อยจนดีขึ้นมาเยอะแล้วล่ะช่องพี่กวดเนี่ยก็คือติดเริ่มจะติดขึ้นมาติดลมบนแล้วเริ่มมีคนรอฟัง
อ่าครับ ว่ากันไป ยังยังยังไม่ได้ตังค์ยังไม่ได้ตังค์
คนนี้ตั้งแต่ทำมายังไม่ได้นะ
ยูทูบยังไม่จ่ายตังค์เลย
ท่านผู้ชมช่วยกันไปดูหน่อยพี่กวดบอกปีนึงเนี่ยยังไม่ได้ตังค์เลยเนี่ย
ยังไม่ได้ตังค์เลยทำด้วยใจจริงๆยังไม่ได้ตังค์เลยแต่ก็คือไม่เป็นไรถ้าได้ก็ดีได้
โอ้โหพี่มีความ มีความมีความอดทนมากนะ
ได้เดี๋ยวก็จะไปซื้อนู่นซื้อนี่มาอะไรเงี้ย
ไม่เมยซื้ออุปกรณ์
เออนี่นี่นี่จิ๊บบริจาคมาให้เนี่ยนี่จิ๊บบริจาคมาให้เนี่ยบอกพี่กวดลองเอาไปทำดูเนี่ยพอเห็นเห็นคลิปคลิปล่าสุดคลิปชาญมีมีเสียงหน่อยอะไรเงี้ย
เสียงไม่ดีเออเสียงมันไม่ดี
ก็ถือว่าเป็น น้องคนหนึ่งที่โอเคนะครับช่วยเหลือกันผมก็เลยโอเคว่าเรา
อ่า
คือเขาเรียกว่าอะไรเราไม่จำเป็นต้องมาแข่งแข่งขันกันนะเนาะ
อยู่ในวง อยู่ในวงการเดียวกัน
เออเราเราทำเอออะไรเงี้ยเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปแข่งขันกันเราช่วยช่วยกันทำไปขอบคุณมากขอบคุณมาก
วงการยูทูบ ช่วยกัน ช่วยกันพี่ ใช่พี่ช่วยผมผมช่วยพี่
อันนี้ขอบคุณมาก
มีอะไรที่มันจอยกันได้ใช่ไหมครับอะไรที่แนะนำกันได้บอกกันได้ก็
ครับผมครับผม ใช่ใช่ครับ
คุยกันได้ให้มันเดินทางในแนวเดียวกัน
ครับเราก็ไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันจับมือด้วยกันไว้แล้วก็ไปด้วยกัน
นะครับ ไปด้วยกันไปด้วยกัน อ่า เด็กช่างทีวีกับวิถีอาชีวะก็ฝากติดตามทั้งสองช่องนะพี่พี่กวดเนอะ
<laughs> ครับ ครับ ครับผม
ไว้มีอะไรช่วยเหลือกันหรือมีคอนเทนต์ที่ดี
เนี่ยวันนี้คุณมีอะไรมอบให้ผมป่ะเนี่ย
มีมีมีเสื้อ
หมายมีหมายนี่นี่อ่าอะไรน่าเดี๋ยวต้องโชว์แฟนๆหน่อยละอ่า
นี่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  นี่นี่ท่านผู้ชมครับ วันนี้เด็กช่างทีวีเก้าสิบ ทำเสื้อมาดูด้านหลังด้วย
สวยดีสวยดีสวยดีชอบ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 
ยังสวยยังสวยนะครับ นี่ครับวันนี้ก็มอบเสื้อพี่กวดด้วย
ครับผม
นะครับครับครับ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมยินดีครับยินดีครับยินดีครับสวยดีสวยเท่ดีเท่ดีเท่ดีครับผม
โอ้ขอบคุณมากพี่กวดขอบคุณครับขอบคุณครับ นะอ่า นะ
ก็ฝากติดตาม
เด็กช่างทีวี
เด็กช่างเก้าสิบด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมวิถีอาชีวะด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลย
ครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กวดด้วย
ครับผมยินดีครับยินดีครับผม
นะ ไว้ พบกันโอกาสหน้า
วันนี้เรามาร้านอะไรบอกชื่อร้านเขาหน่อย
อ่าน้องชื่อร้านอะไรนะตำมั่ว
อ่า
สาขา
อ่า
นี่ ร้านตำมั่วสาขามาร์เก็ตวิลล่าอ่า
เออนี่ไก่ปีกไก่ทอดสุดยอดเลยนี่
ใครมาเดินที่
เออ
สาขานี้นะครับมาทานอาหารกันที่นี่ด้วยนะก็โปรโมทร้านให้เขาหน่อยมายืมสถานที่เขาถ่ายทำ
แวะมา <laughs> ใช่ก็สวยดีนะครับ
อ่าตำมั่วมาร์เก็ตวิลล่าใช่ไหมพี่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม ใช่เอ่อมาร์เก็ตวิลเลจเขาเรียกวิลเลจเออเขาเรียกวิลเลจเขาเรียกมาร์เก็ตวิลเลจ
มาร์เก็ตวิลเลจโทษที มาร์เก็ตวิลเลจซึ่งใกล้ๆที่ทำงานพี่กวดเลย
ใช่ผมใกล้ๆกัน
นะครับมาร์เก็ตวิลเลจนะครับก็มาทานอาหารกัน
ครับผม
นะครับฝากติดตามช่องในช่างทีวีเก้าสิบด้วยกดกระดิ่งกด subscribe
ครับกด subscribe กดติ้งตองกดอะไร
เออ
ทุกอย่างนะฮะ
สับมะกรูดสับมะนาวรอแล้วกัน
อ่าทำ <laughs> แบบพิชาเนี่ย
ซอยหอมซอยพริกไทยรอพวกเราด้วยเทปต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรหรือผมจะทำคู่พี่กวดก็ได้หรือคอนเทนต์อื่นจะไปไหนอ่า
นะครับ นะครับผมเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวมีบางคอนเทนต์ที่เราจะต้องไป
นี่ไปทัวร์ไปทัวร์
ย้อนย้อนรออินทรากันอีกนะเดี๋ยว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 มีเดี๋ยวมีเดี๋ยว
นี่ คอยติดตามว่าเทปนี้นี่ย้อนอดีตกันมีกลิ่นกลิ่นอายของเก้าสิบ
นะครับ ย้อนย้อนมีมีมีกินนายเก้าศูนย์แน่นอนนะครับ
เดี๋ยวพี่กวดจะพาผมไปนะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งด้วยยังไม่บอกว่าเป็นใคร
นะครับ นะครับเป็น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  เจ้าถิ่น
อ่า
เราต้องพาเขาไปเพราะว่าผมวัน อ่าเขาเรียก อี พี ต่อไปผมไม่ใช่เจ้าถิ่นแต่ผมก็จะพาเจ้าถิ่นแต่ก็ไปเช็คอินได้นะ
อีพีต่อไป ผมจะเจ้าถิ่น อ่า โอเควันนี้ลาไปก่อนพี่กบขอบคุณมากขอบคุณครับสวัสดีครับไว้เจอกันเทปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม ครับ